ประแจที่ลุงแหวง DIY ขึ้นมา ก็คือนี่ครับ ประแจบล็อกตัว T อ้อมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่เคยมีปัญหา แบบว่า แผ่นตัวนี้ ก็ไม่ใช่ดิ ตัว หางปลาตั้งโซ่น็อตหางปลาตั้งโซ่มันหลุดหายไปนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอล แอลก็อายุ60บ่ได้แอลฟังตายแหมแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ลุงแหวงก็จะ มานำเสนอ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับ เจ้า ct125 สาย touring คันนี้นะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรที่จำเป็นต้องพกติดตัวไปบ้าง ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า อันดับแรกเลยก็คือ ประแจที่ใช้สำหรับ ตั้งโซ่นะครับ ประแจที่ใช้สำหรับตั้งโซ่ ตัวแรกเลยก็คือ ประแจเบอร์19เอาไว้ขัน เพลาหลังนะครับ แล้วก็ เบอร์14เบอร์10ก็เบอร์12เอาไว้ตั้งโซ่นะครับอันนี้เฉพาะชุดตั้งโซ่นะครับมีเบอร์14เบอร์19เบอร์14เบอร์12เบอร์10ครับ อุปกรณ์ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น อุปกรณ์ เปลี่ยนยางสำหรับปะเปลี่ยนยางเนาะ สำหรับ มอเตอร์ไซค์รุ่นที่ใช้ยางในก็จะมีอุปกรณ์สำหรับ service เปลี่ยน ยางจะเยอะกว่า มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ใช้ยางในนะครับอันแรกก็คือ นี่ครับ สูบลม ลุงแหวงเลือกใช้สูบมือแบบจักรยานนะครับเพราะว่ามัน มีน้ำหนักเบา หรือบางคนอาจจะใช้เป็นแบบ เหยียบก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าใช้แบบเหยียบได้นะครับแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันตัวใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมาก แต่ข้อดีของมันก็คือสูบลมได้เร็วกว่าง่ายกว่านะครับ ก็ เอาไว้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ส่วนสูบลม ตัวนี้วิธีใช้ก็ง่ายๆครับเราดึงออกมา ดึงสายออกมาแล้วก็ เอาไปใส่ที่จุ๊บลมแล้วก็สูบ แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย มันอาจจะไม่ลมอาจจะไม่ ยังไงอ่ะ ไม่เยอะไม่ แรงดันลมอาจจะตอนเราสูบมันอาจจะ ไม่เยอะเหมือนสูบตัวใหญ่ๆนะครับแต่มันสามารถ ช่วยเราได้แบบ คือเราสูบลมแค่ว่าให้มันพอมีให้พอรถให้เราไปต่อได้เสร็จแล้วเราค่อยไปหา ร้าน ปะยางที่เขามีสูบลมเนาะร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่เขามีสูบลมหรือว่าปั๊มน้ำมัน ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ช่วยได้ครับ อีกชิ้นหนึ่ง เหล็กงัดยาง เหล็กงัดยางขนาด1 ฟุต 2 อันนะครับไม่ต้องเอาตัวใหญ่นะครับถ้าตัวใหญ่มันจะหนักมาก อันนี้ก็ ตัวนี้ ใช้มาหลายปีแล้ว ส่วนตัวนี้ซื้อมาใหม่คู่ของตัวนี้หายไปไหนไม่รู้ เลยต้องซื้อมาใหม่ครับ แล้วก็ ยางในครับยางในนี่ขาดไม่ได้นะยางหลัง 1 เส้นขนาดเท่ากับของล้อหลังเดิมที่เราใช้อยู่นะครับ ต่อไปก็ อันนี้อุปกรณ์เสริมครับ อุปกรณ์เสริม เอาไว้รองตรงขอบล้อ เพื่อไม่ให้ขอบล้อเราเป็นรอยเวลาเรางัดยางนะครับก็ง่ายๆก็ตัดมาจาก กระป๋องน้ำมันเครื่องแหละครับเอาติดตัวไปด้วย แล้วอีกชิ้นหนึ่ง น้ำมัน ฉีดโซ่ เป็นสารหล่อลื่นฉีดโซ่นะครับ ลุงแหวงเลือกใช้เป็นแบบจาระบีขาว กระป๋องเล็กๆก็เอาพกติดตัวไปด้วยก็เอาใส่ในกระป๋องนี้ก็เอาใส่ในกระเป๋านี้ไป เพราะว่า ถ้าเราใช้น้ำมันพวกน้ำมันพวกอะไรมัน ข้อดีของมันก็คือว่าตัวนี้มันไม่ดีดมันไม่ทำให้เลอะนะครับ ป๋องเล็กๆจำไม่ได้แล้วราคา40 กว่าบาทมั้งกระป๋องหนึ่งไม่แพงครับ40หรือว่าอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้แล้วครับ อ้าว ต่อไปคืออะไร ต่อไปก็คือ อุปกรณ์ที่มาตรฐานโรงงานที่ทาง โรงงานเขา ให้มา อันนี้เป็นปัจแจ จริงๆเขาไม่ได้ให้มานะครับ เป็นประแจ ตั้ง อะไรนะโชค ตั้งโชคครับ ประแจปรับ rebound โช้คหลัง อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็ บล็อกหัวเทียน ไขควงแฉก มาตรฐานโรงงานที่เขาให้มาครับ รถคันเหยียบแสนให้เครื่องมือติดรถมาแค่นี้ครับ3 ชิ้น <laughs> ตลกมากครับ แล้วก็ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ลุงแหวง DIY ขึ้นมานะครับ ประแจที่ลุงแหวง DIY ขึ้นมา ก็คือนี่ครับ ประแจบล็อกตัว T จริงๆมันจะเป็นตัว T นะครับแต่ลุงแหวง ตัดออก เสร็จแล้ว DIY เป็น เอาหัวน็อตมาเชื่อมให้มันเป็นรูแล้วเวลาเราจะใช้งานเราก็จะใช้ นี่ครับใช้ไขควง เป็นตัว T ใช้งานครับ แบบนี้นะเวลาเราจะขันเพราะว่าถ้าเราเอาเป็นแบบตัวทีเลยเวลาเราจะเก็บ เราจะพกพามันจะไม่สะดวกนะครับก็ต้อง DIY เป็นหัวเชื่อมหัวน็อตมาแบบนี้ แล้วก็ ประแจบล็อกเบอร์ 10แล้วก็ประแจบล็อกเบอร์ 8เดี๋ยวลุงแหวงจะบอกว่าอุปกรณ์ ตัวทีตัวนี้มีไว้เพื่ออะไร เดี๋ยวลุงแหวงจะไขคำตอบให้ครับ นี่ครับ อุปกรณ์เครื่องมือ3ชิ้นนี้ที่ลุงแหวงบอกว่า มีไว้เพื่ออะไรนะครับก็คือว่า ลุงแหวงเอามาไว้ใช้เพื่อ ในการเปลี่ยนสเตอร์หน้าครับ เพราะว่าการจะเปลี่ยนสเตอร์หน้า เราต้อง ใช้บล็อกเบอร์ 8เบอร์ 8ไข ตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้ว ประแจแหวนเบอร์ 10เราก็ต้องใช้ขันเกียร์ออกก่อน คันเกียร์ออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เอาคันเกียร์ออกเราจะถอดตัวนี้ออกยากหรือถอดออกถอด ฝาครอบโซ่นี้ฝาครอบสเตอร์หน้าไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ประแจ บล็อกเบอร์ 10ใช้สำหรับ ขัน น็อต ในสเตอร์หน้าออกนะครับ แล้วก็พกสเตอร์หน้าขนาด13 ฟัน 13 ฟันเอาไว้เผื่อ ไปในที่ทุรกันดารเอาไว้ดันดอยสูงๆนะครับถ้าสเตอร์เดิมๆมัน ตามที่ลุงแหวงเห็นเพื่อนๆที่เคยใช้ CT มามันดันไม่ไหว ก็เลยต้องพกสเตอร์หน้า13 ฟันไปด้วยครับ เราจะไอ้ครั้นเราจะเปลี่ยน13 ฟันวิ่งบนถนน ระยะยาวเลยมันจะอั้นไม่ค่อย มันจะอั้นนะครับ ก็เลยต้อง เตรียมติดตัวไปดีกว่าเผื่อได้ดันดอย ครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์ อีกชิ้นหนึ่งที่ลุงแหวงอยากจะนำเสนอก็คือ กล่องเก็บเครื่องมือ ตัวนี้ ก็สั่งมาจาก Lazada เช่นเคย ถ้าใครสนใจ อยาก ซื้อมาใช้เดี๋ยวลุงแหวงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบาย ใต้คลิปนะครับ มันจะเป็น ราคารู้สึกจะ200 กว่าบาทแต่สมัยก่อนนี่ แพงนะสมัยก่อนนะ 600-700 ครับตอนนี้ราคาถูกลงมาเยอะเลย แล้วลุงแหวงก็เลือกเอารุ่นที่มันมี หูล็อก หูล็อกตัวนี้มาให้ด้วยนะครับนี่ล็อกกันหลุดกัน ล็อกกันขโมยก็ได้ <laughs> อย่างนี้นะครับนี่ใส่กุญแจเล็กๆล็อกไว้ ว่าทำไมถามว่าทำไมต้องใช้ กล่องเครื่องมือยาวๆแบบนี้ก็เพราะว่าเราต้องพก ตัวนี้ครับ เพราะเราต้องพก สูบลมแล้วก็เหล็กงัดยางขนาด1 ฟุตได้พอดีเลย นี่มันจะใส่ได้พอดีนะครับ ปิดฝา แต่เราต้องใส่ถุงก่อนนะ ใส่ถุงแล้วก็ มัดให้ดีแล้วก็ถ้าเราไม่ใส่ถุงเดี๋ยวมันจะ เกิด เสียงดัง มันจะเสียงดังเวลารถเราวิ่งเวลาเราวิ่งไปนะครับ อ๋อมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่เคยมีปัญหา แบบว่า แผ่นตัวนี้ ก็ไม่ใช่ดิ ตัว หางปลาตั้งโซ่น็อตหางปลาตั้งโซ่มันหลุดหายไปนะครับ ก็มีเคล็ดลับ เคล็ดที่ไม่รับง่ายๆมาเพื่อป้องกันน็อตหายนะครับป้องกันน็อตคลาย แล้วก็ตัวนี้หายไปนะครับก็แค่ นี่ครับหา สายยางที่มัน ขนาดพอดีกับเกลียวหางปลา ก็เอามาขัน ไว้เอามาใส่ไว้ครับนี่ เพราะยังไงก็ไม่มีหายครับ ยังไงน็อตก็ไม่มีหลุดหายนะครับ นี่ครับคือเคล็ดที่ไม่รับนะครับ ลุงแหวงใช้แบบนี้ทุกคันที่รถที่ใช้โซ่นะครับก็มีแค่นี้ครับสำหรับ อุปกรณ์หลักๆอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับ เจ้า CT สาย touring คันนี้นะครับก็ ลุงแหวงก็ กำลังเตรียมตัวที่จะไป ออกทริปพรุ่งนี้ในขณะที่ลุงแหวง เผยแพร่คลิปนี้ก็ลุงแหวงก็คงจะ เดินทางแล้วนะครับ ก็ ฝาก ติดตาม ช่องลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอวด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็ ช่วยกด ไลค์กดติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอว สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ